สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะสบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับวรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูม ชวนอ่านชวนคิด หน้าที่ 11 ค่ะ ชวนอ่านชวนคิดกับสำนวนที่เกี่ยวกับกระต่าย กระต่ายขาเดียว กระต่ายสามขา หมายถึง ยืนกรานในสิ่งที่พูด แม้ไม่เป็นความจริงก็ไม่ยอมรับ กระต่ายหมายจันทร์ หมายถึง ชายหมายปองหรือหลงรักหญิงที่มีฐานะหรือสถานะสูงกว่าตน และไม่มีทางที่ความรักจะราบรื่นสมหวัง กระต่ายแหย่เสือ หมายถึง ผู้น้อยที่ล้อเล่นกับผู้ที่มีกำลัง หรือมีอำนาจมากกว่า เปรียวเป็นกระต่ายป่า หมายถึง ปราดเปรียว รวดเร็ว ว่องไวมาก เรามาทบทวนความรู้กันค่ะ กระต่ายขาเดียว หรือกระต่ายสามขา หมายถึง ยืนกรานในสิ่งที่พูด แม้ไม่เป็นความจริงก็ไม่ยอมรับ ภาพต่อไปนี้นะคะ สำนวนว่าอย่างไรกันคะ กระต่ายหมายจันทร์ หมายถึง ชายหมายปองหรือหลงรักหญิงที่มีฐานะหรือสถานะสูงกว่าตน และไม่มีทางที่ความรักจะราบรื่น สมหวัง เรามาดูภาพต่อไปนี้เลยนะคะ มาแล้ว ภาพนี้คือสำนวนว่าอะไรคะ ไปดูกันเลย วิ่งเปรียวเป็นกระต่ายป่า หมายถึง ปราดเปรียว รวดเร็ว ว่องไวมาก เรามาดูภาพต่อไปเลยค่ะ ภาพนี้คือ กระต่ายแหย่เสือ หมายถึง ผู้น้อยที่ล้อเล่นกับผู้ที่มีกำลัง หรือมีอำนาจมากกว่า เป็นอย่างไรบ้างคะ ชอบกันบ้างไหมคะ จบคลิปแล้วค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ 16 ถึง 17 ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ